ไต้หวันเป็นอีกหนึ่งประเทศที่คนไทยไปเที่ยวเยอะมากๆ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องไปเที่ยวไต้หวันมีอะไรดีนะ ที่แน่ๆ คนไทยไปไต้หวันไม่ต้องขอวีซ่านะจ๊ะ การซื้ออาหารการช้อปปิ้งไม่ต้องปวดหัวในเรื่องของค่าเงิน เพราะค่าเงินไม่ต่างจากของไทยเลย ก็คือ 1 ดอลลาร์ไต้หวันเท่ากับ 1 บาทไทยนั่นเอง สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายและสวยงาม เรียกได้ว่ามีแทบทุกแนว อาหารก็แสนอร่อยแหล่งช้อปปิ้งหลากหลาย โดยเฉพาะชานมไข่มุกที่ใครๆก็ชอบ สตรีทฟู้ดหลากหลายตามตลาดกลางคืนทั้งข้าวและหวานอาหาร คาเฟ่น่ารักน่ารัก รู้แบบนี้ต้องเก็บกระเป๋ากันแล้วค่ะ มีโอกาสให้พี่อังพาทุกคนไปเที่ยวไต้หวันกันนะ พี่อังมีไกด์มีหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแล เที่ยวจริง เดินห้างจริง ด้วยทีมงานมืออาชีพประสบการณ์มากกว่า 10 ปี มีโอกาสไปเที่ยวกับพี่อังกันนะ